พี่ก้าวครับตัวเครื่องมีวิธีการทำความสะอาดยังไงบ้างครับ
ตัวเครื่องนะครับทำความสะอาดแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวไส้กรองนะครับ ซึ่งตัวไส้กรองนะครับ อายุการใช้งานอยู่ประมาณ 1 ปีนะครับ เราสามารถเปิดดูเองได้ หรือว่าจะรอเครื่องเตือนก็ได้นะครับ วิธีการเช็คไส้กรองแบบ manual นะครับ ให้เราเปิดฝาด้านบนได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ จะเป็นแบบนี้นี่นะครับ ตัวไส้กรองตัวนี้นะครับ ใช้มาประมาณ 6 เดือนนะครับ จะเห็นได้ว่าดำมากเลยนะครับ พวกฝุ่นนะครับ เชื้อโรคต่างๆนะครับ จะมาเกาะอยู่ที่บนตัวไส้กรองนะครับ ดูด้านนี้นะครับ เปรียบเทียบกันนี่นะครับ นี่จะสีขาวหน่อยนะครับ ตัวนี้จะสีดำเลยนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นด้านที่รับเจ้าตัวพวกเชื้อโรค พวกฝุ่นนะครับ ควันรถควันบุหรี่นะครับ มันจะดำเป็นพิเศษนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนได้เลย หรือว่าจะไปทำความสะอาดก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำความสะอาดนะครับ มี 2 วิธีคือ วิธี 1 คือการเป่าลม วิธี 2 คือการใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูดฝุ่นออก แต่ห้ามล้างน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเฮปป้าจะเสียนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้นำตัวไส้กรองนะครับ เก็บเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ ค้างไว้ 30 วินาทีเพื่อรีเซ็ตค่าให้เครื่องรู้ว่าเราทำความสะอาดไส้กรองแล้วนะ
พี่ก้าวครับแล้วอย่างนี้รอบตัวเครื่องเราต้องเช็ดด้วยไหมครับ
สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ถ้าปริมาณฝุ่นเยอะนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ ก็มีฝุ่นเกาะเล็กน้อยนะครับ เราสามารถใช้ผ้าแห้งนะครับ หรือผ้าหมาดๆนะครับ เช็ดได้นะครับ ห้ามเป็นผ้าเปียกเด็ดขาด เพราะจะทำให้เครื่องเสียได้ จะเปลี่ยนหรือจะทำความสะอาดก็ได้ ถ้าฝุ่นน้อยทำความสะอาดไส้กรอง ถ้าฝุ่นเยอะเปลี่ยนอันใหม่ได้เลย
พี่ครับแต่ผมยังไม่มีตัวเครื่องเลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนได้บ้างครับ
จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ได้ส่วนลดไปเลย 1,000 บาท จากปกติ 3,990 บาท เหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น กดเลย